สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาพบกันในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้คุณครูก็จะได้มาสอนเรื่องการหลีกเลี่ยงของใช้และของเล่นที่มีผลต่อสุขภาพนะคะ โดยคุณครูจิตตนาถเทพวงศ์ค่ะ การหลีกเลี่ยงของใช้และของเล่นที่มีผลเสียต่อสุขภาพ หนึ่ง ของใช้ที่มีผลเสียต่อสุขภาพ สิ่งของใช้ที่บ้านและที่โรงเรียน บางครั้งอาจก่อให้เกิดอันตรายได้ ของใช้ที่มีผลเสียต่อสุขภาพมีดังนี้นะคะ หนึ่ง ของใช้ที่มีความแหลมคม เช่น มีด กรรไกร ตะปู จอบ เสียม สอง ของใช้ที่เกี่ยวกับไฟและไฟฟ้า เช่น ไม้ขีดไฟ เตาแก๊ส เครื่องใช้ไฟฟ้า ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังและถูกวิธีนะคะ สาม ของใช้ที่มีสารเคมีอันตราย เช่น น้ำยาล้างจาน ต้องล้างฟองออกให้หมด ผงซักฟอก เมื่อใช้แล้วต้องล้างมือให้สะอาด ไม่ควรนำมาใช้แทนน้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างห้องน้ำ ขณะใช้ต้องสวมถุงมือ รองเท้า และหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ สี่ คอมพิวเตอร์เป็นเทคโนโลยีที่มีทั้งประโยชน์และโทษ ซึ่งการใช้งานควรปฏิบัติดังนี้ ไม่ใช้งานเป็นเวลานานติดต่อกันเกิน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ไม่ใช้รับสื่อที่เป็นโทษ และต้องรับสื่ออย่างมีวิจารณญาณ ใช้งานด้วยความระมัดระวัง รอบคอบ ไม่เปิดเครื่องทิ้งไว้เมื่อไม่ใช้งานนะคะ ห้า รองเท้าที่มีล้อ เช่น โรลเลอร์เบลด ควรใช้ด้วยความระมัดระวัง เพราะอาจจะทำให้ล้ม ทำให้ได้รับบาดเจ็บนะคะ ต่อไป สอง ของเล่นที่มีผลเสียต่อสุขภาพ ของเล่นบางชนิด อาจทำให้เกิดอันตรายได้ ซึ่งของเล่นที่มีผลเสียต่อสุขภาพมีดังนี้ หนึ่ง ของเล่นที่มีขนาดเล็ก เช่น ตัวดูดน้ำ เมื่อนำไปแช่น้ำจะเกิดการพองตัวขยายใหญ่ หากเผลอกลืนเข้าไปจะทำให้ขยายตัวได้ ในท้องทำให้เกิดอันตรายร้ายแรงได้นะคะนักเรียน สอง ของเล่นอันตราย เช่น ปืนอัดลม หากโดนร่างกาย จะทำให้ได้รับบาดเจ็บ หรือถ้าถูกตา จะทำให้ตาบอดได้ สาม ของเล่นที่มีเสียงดังมากๆ และมีประกายไฟ เช่น ดอกไม้ไฟ ประทัด เพราะเป็นอันตรายต่อหู และทำให้มือได้รับบาดเจ็บได้นะคะ สี่ เครื่องเล่นที่มีสีฉูดฉาด เมื่อเล่นแล้วต้องรีบล้างมือให้สะอาด เพราะอาจมีสารปนเปื้อน หากใช้มือหยิบจับอาหาร สารเคมีอาจเข้าสู่ร่างกายได้นะคะ ดังนั้นการที่จะมีสุขภาพดีได้นั้น ต้องหมั่นดูแลตนเอง ทั้งกาย จิต สังคม และปัญญา ซึ่งทุกด้านมีความสำคัญ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ จะทำให้ร่างกายเจริญเติบโตอย่างสมวัย การมีสติไม่ประมาทในการใช้ของใช้และของเล่นอย่างระมัดระวัง จะช่วยลดอุบัติเหตุ และทำให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตมากขึ้นได้นะคะนักเรียน วันนี้คุณครูก็มีงานให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดนะคะ วิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ให้นักเรียนทำไปงาน หน้า หกสิบเอ็ด ถึง หกสิบสาม นะคะ หน้า หกสิบเอ็ด นักเรียนอ่านเนื้อเรื่องที่กำหนดแล้วตอบคำถาม โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะ มีหนึ่งคำ แต่ละข้อจะมีหนึ่งคำตอบนะคะ หน้า หกสิบสอง นักเรียนสำรวจของเล่นและของใช้ภายในบ้านที่อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพแล้วบันทึกผลเสียที่อาจเกิดขึ้น โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างจากนั้นนำเสนอนะคะ ตัวอย่างเช่นหนึ่ง ของใช้ในบ้านเรา กรรไกร กรรไกรเป็นประเภทอะไรคะ ของใช้ นักเรียนก็เช็คไปผลเสียอาจเกิด อาจเกิดขึ้นก็คือเป็นของมีคมอย่างเงี้ยนะคะ สอง ปืนลมนะคะ ปืนอัดลม เป็นประเภทของเล่น ผลเสียอาจจะทำให้ตาบอดได้อย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้น ส่วนหน้า หกสิบสาม ให้นักเรียนใช้ดินสอระบายหน้าวงกลม หน้าคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียวนะคะ ค่ะ สำหรับในวันนี้คุณครูก็มีเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ